โอ้ประทับใจทุกอย่างเลยดีทุกอย่าง มีบ้านมีรถ พร้อมทุกอย่างหนี้สินก็ไม่มีกินก็ไม่อดไม่อยากก็อย่างว่าสิ้นปีปีใหม่ก็ได้โบนัสอย่างนี้ก็ให้โบนัส
ประทับใจผู้บริหารดูแลลูกน้องดีจ้าดูแลเอาใจใส่ สิ่งดีๆมาให้อะค่ะเช่น อะไรอะไอ้พวกประวัติการอะไรใช่จ้ามีอะไรดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะจ้า
ก็อยู่ที่สี่มุมเมืองนี่17 ปี ก็ มีกิน มีกินมีใช้ ก็เพราะที่ตลาดสี่เมืองผู้บริหารก็ใจดีครับ
ก็ยังเสียดายอยากจะทำต่อจ้ะยังแข็งแรงอยู่อยากทำอยากจะทำอ่ะทำไปเรื่อยๆ เนาะไม่อยากจะไป
ก็รู้สึกเสียใจอยู่นี่สบายดีก็ดี ดีขึ้นมีเงินมีทอง
ก็ขอให้พวกน้องๆพวกพี่ๆทำงานต่อไปสู้เหมือนผมนี่ อยู่มาถึงเกือบ30 ปีประทับใจลูกพี่ลูกน้องแล้วก็รักหัวหน้าแผนกรักผอ.รักเพื่อนงานร่วมงานทุกคนครับผม
ก็ฝากน้องๆที่อยู่ตลาดสี่เมืองก็สามัคคีกัน ครับมีอะไรก็สามัคคีกันครับรักกัน เป็นครอบครัวเดียวกันครับ
ก็สำหรับพี่อนันต์ก็ เป็นพี่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน เป็นพี่ที่ดีนะคอยช่วยประสานงานทุกอย่างก็หลังจากนี้ไป แกเกษียณอายุไปก็ขอให้แกสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆกับ การไปใช้ชีวิต ต่อไป บ๊ายบายครับ
ไม่อยากให้แม่ไปเลยอ่ะ
โอ้ยแม่ก็อยู่นี่แหละ
<laughs>
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เออ จะเกษียณแล้วหนูคิดถึงเด้อล่ะ
คิดถึงก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ทำไปนะ
แค่นี้แม่ค่ะ
อยู่ให้ยอด
ไม่อยากให้แม่ไปเลย
กันนะอยู่ไปก็แทนแม่ทำไป ไปนะ อยู่ให้ได้นะ
แม่มาเที่ยวบ้างนะ
โอ้ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันนี่แหละแม่ก็มาเที่ยวใกล้ๆกันนี่แหละแม่
โอเค จ้า
ก็พี่อนันต์ก็เป็น พี่ที่ทำงานที่ ค่อนข้างขยันในการทำงานเนาะก็ทำงานกับเขาก็รู้สึก ประทับใจในการทำงานของเขาเนาะแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานก็มีความผูกพัน ก็หลังจากที่แกเกษียณไปแล้วก็ขอให้พี่นันนั้นใช้ชีวิตในวัยเกษียณ อย่างมีความสุขนะสุขภาพร่างกายก็แข็งขอให้แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ก็ขอให้แกเกษียณแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ บ๊ายบายพี่
ก็ประทับใจลุงทนคอยเป็นแบบอย่างให้ครับ ให้กับพนักงานรุ่นน้อง พนักงานพวกอะไรคอยสอนอะไรทุกอย่างครับ คอยสอนพวกผมตลอด
ก็ ขอให้ลุงทน เกษียณออกไปแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ให้ กลับมาหาพวกเราที่ตลาดสี่เมืองได้เสมอ พวกเรายินดีต้อนรับ ครับผม ขอบคุณครับ
งาน อำลาขอให้หัวหน้าพี่บัญชามีความสุขครับ
ก็
ครับไป การทำงานของตลาดสี่มุมเมืองครับขอให้มีความสุขนะครับ
ก็ผมก็ขอขอบคุณที่ประสบการณ์ที่สะสมมาก็ได้จากพี่บัญชาครับผม ก็ แกจิตใจดีสอนน้องๆได้ ทำงานได้ทุกวันนี้ครับเอาดูเป็นตัวอย่างครับผม
ก็ขอให้หัวหน้าบัญชามีความสุข ทำอะไรก็มีความเจริญอยู่บ้านก็มีแต่ความสุขสบาย ครับผม
หลังเกษียณนะคะก็ให้หัวหน้าไก่ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขกับบั้นปลายชีวิตนะคะ